ต้นไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรแสนชัยจิตรเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้โชว์พิกัด
วันนี้111ครับ
111น้ำมาสอบเกินไป
จุดสี่ครับ
เราซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
อยู่กี่ไฟต์ละ
สองไฟต์ครับ
ไฟต์นี้ไฟต์ที่
ไฟต์ที่สามครับ
เจอใครครับวันนี้
เจอกับ ซุปเปอร์บอยตอสุรัตน์ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาไหมช่วงหลังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ มีเข่าครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอยาวแบบนี้
ก็ฝีมือไปเรื่อยๆครับ
ครับผมล่าสุดเจอใครไว้
เสือบอลครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา คะแนนหรือน็อก
ชนะคะแนนครับ
คะแนนมาความมั่นใจตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็100%ครับ
100% อ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ17ครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ไปปล่อยกิโล
53 54
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือมวยขวา
ถนัดซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
เราสูงร้อย
165
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วนี่
70 80
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับตัวไหนครับ
นะครับซูเปอร์บอยตอสุรัตน์ครับ
ครับนี่ชกพิกัด
111ครับ
มาสอบเกินไป
1.8 ครับค่ายมวยตอสุรัตน์ครับ
เราซ้อมอยู่ไหน กี่วันรวมๆแล้ว
2 อาทิตย์ครับ 3อาทิตย์
แล้ววันนี้เราเจอใครครับ
วันนี้เจอกับเพชรแสนชัยอ่ะ
เคยเจอเขาไหม
ไม่อ่ะ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาแล้วเขาเป็นมวยอะไร
ดูครับ มวยหมัดครับมวย
วันนี้เราจับตีไหม
ดับตีครับ
ชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
4 ไฟต์ติดแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ17ครับ
คนจังหวัด
ระยองอ่ะ
ไปปล่อยกิโล
ไปปล่อย54ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เป็นมวยเข่า
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
76ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
70 ไฟต์อ่ะ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ